ครบรอบ 53 ปีไทยทีวีสีช่อง 3 ปีนี้ จัดงาน Beloved Festival 53 ปีดีต่อใจนะครับขนทัพดารานักแสดงกว่า100ชีวิต สร้างความสุขความสนุกสนานให้กับแฟนๆ ให้หายคิดถึงกัน หลังจากที่ห่างหายกันไปนานถึง 3 ปีจากโควิด -19 งานนี้จัดที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ ติดตามบรรยากาศกับคุณธีรุต นิมโรธรรมครับ
บรรยากาศงานฉลองครบรอบ 53 ปีไทยทีวีสีช่อง 3 ปีนี้ มาในทีม Beloved Festival 53 ปีดีต่อใจ จัดเต็มความสนุกและความสุขมาให้กับแฟนๆ ภายในสนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และผู้ชมทางบ้านอย่างเต็มอิ่ม ตลอด 4 ชั่วโมงเต็ม เริ่มด้วยการปรากฏตัวของเหล่านักแสดงชายตัวพ่อ ที่เดินลงจากอัฒจันทร์ฝั่งแฟนคลับ ลงสู่สนามเป็นการเริ่มต้นโชว์พิเศษสุดอลังการนำมาโดยบอยปกรณ์ เกรทวรินทร์ ณเดชน์ มาริโอ และหมากปรินพร้อมกับแก๊งซุปตาหนุ่มขวัญใจมหาชน ออกมาร้องเพลงต้อนรับแฟนคลับถึงที่นั่ง ตามมาติดๆแบบไม่ต้องรอ ด้วยซุปตาสายหวานนำโดยเบลล่าลานี โบเมลดา ยายาอุรัสยา มิ้นท์ชาลิดา คิมเบอร์รี่ รวมถึงแก๊งตัวแม่ ขึ้นบัดดี้คาร์เคลื่อนขบวนออกมาทักทายแฟนๆกันแบบไม่พัก ปีนี้เรียกว่าบรรยากาศจะต่างจากทุกปี เพราะผู้ชมทางบ้านจะได้รับชมกับมุมกล้องใหม่ๆ ให้เหมือนกับการรับชมแบบติดขอบสนาม ใกล้ชิดกับนักแสดงมากยิ่งขึ้น
รู้สึกว่าอยากมาเจอแฟนคลับ แล้วก็อยากมาเจอแบบความรู้สึกเดิมๆเพื่อนๆนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าไม่ได้รวมตัวกันมานานมากเนาะ
ใช่แล้วเราก็อัดอั้นเราอยากมาระเบิดพลังวันนี้
เห็นคนแบบต่อแถวถือร่มกันมาเพื่อจะมาเจอเราเราก็รู้สึกว่าขอบคุณเราไม่ได้จัดงานแบบนี้มา 3 ปีแล้ว เราก็รู้สึกว่ามาวันนี้มันเป็นเหมือนการมารวมญาติกันและได้มาเจอกับทุกๆคน ก็รู้สึกว่าเป็นวันที่ feel good แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับ
เราได้รับแรงกรี๊ดแล้วก็เสียงแบบเขาเรียกว่า energy กลับมาจากแฟนคลับอะค่อนข้างเยอะมากๆเลยจนทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยบรรยากาศนี้มันยังเหมือนเดิมอยู่ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณที่ยังมาให้กำลังใจมากรี๊ดมาเสียงเชียร์ให้กับพวกเราไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของศิลปินท่านไหน ก็วันนี้พวกเราก็เต็มที่ครับเพื่อจะเป็นคำขอบคุณให้กับทุกๆคนครับผม
และแล้วก็มาถึงอีกช่วงไฮไลท์ของงานกับการแข่งขันฟุตบอลแมตช์พิเศษ ระหว่างทีมสีเหลืองและทีมสีม่วง โดยครึ่งแรกทั้งสองทีมผลัดกันลุกกันรับอย่างสนุก มีประตูเกิดขึ้นถึง 5 ประตู สีม่วงนำอยู่ 3-2 ทีมข่าวสังเกตเห็นนักฟุตบอลหนึ่งท่าน ที่แม้จะไม่ได้ลงสนามเนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนระหว่างซ้อม แต่ก็แต่งตัวเต็มมาเชียร์เพื่อนร่วมทีมในวันนี้
ความจริงเราน่าจะเป็นคนผู้เล่นที่อายุมากที่สุดในสนาม
มีอะไรอยากฝากถึงแฟนข่าวช่อง3
ก็จริงๆแล้วข่าวเนี่ยนะครับช่วงหลังเนี่ยกีฬากับข่าวเนี่ยมัน มันสูงมากช่วงหลังนี้นะไม่ว่าฟุตบอลหรือกีฬาใหญ่ๆอย่างโอลิมปิกหรือเอเชียนเกมเพราะฉะนั้นดูข่าว ก็ต้องดูกีฬาแล้วเล่นกีฬาก็ติดตามข่าว3มิติและข่าวทุกช่วงของช่อง3นะครับ
ส่วนครึ่งหลังสีเหลืองฮึดสู้ตามตีเสมอจนจบลงด้วยสกอร์ 5-5 ต้องมาตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ แต่ทีมสีม่วงก็แม่นจุดโทษกว่า เอาชนะไปด้วยสกอร์รวม 12-8 ประตูคว้าแชมป์ในครั้งนี้ไปครอง ด้านแฟนคลับที่มาร่วมงานในวันนี้ก็ดีใจที่งานกลับมาจัดอีกครั้ง เพราะคิดถึงบรรยากาศเดิมๆที่พวกเธอได้มาร่วมเชียร์นักแสดงในดวงใจเป็นประจำเกือบทุกปี
พี่เบลค่ะ เบลล่าค่ะ มีความสุขมากดีใจมาก happy มาก เหมือนมาเติมพลัง ในการทำงานต่อไป
ใช่ค่ะ มาเติมพลังให้ตัวเองในทำงานต่อไป แล้วก็มาให้กำลังใจน้องสองคนด้วยค่ะ
ผู้บริหารช่อง 3 ก็ยืนยันว่าตลอดทั้งปีนี้จะมีละครดีๆ รวมแล้วกว่า 30 เรื่อง จัดเต็มแบบครบทุกรสออกมาให้แฟนคลับได้ชมอย่างต่อเนื่อง โดยมีการปรับช่องทางรับชมให้ครอบคลุมกับทุกแพลตฟอร์มมากขึ้น โดยเฉพาะช่องทางออนไลน์อย่าง CH3 Plus เพื่อรับกับพฤติกรรมของผู้บริโภคในปัจจุบัน
ก็เรียกว่ามีทุกรสอ่ะแล้วก็อย่างณเดชน์ที่คนอยากดูอย่างผลงานของณเดชน์เนี่ยหรืองานของเจมส์จิ งานของเบลล่าอะไรเงี้ยทุกคนกำลังเตรียมพร้อมถ่ายทำอยู่ ก็จะพร้อมที่นำเสนอในช่วงเดือนไตรมาสที่ 2 3 4 ไปในแง่มาตรฐานเนี่ยเราก็เรียกว่าพัฒนาตลอดการเขียนบท การแสดงการถ่ายทำอุปกรณ์ทันสมัยเนี่ยเรานำเข้ามาเพื่อจะมาเล่าเรื่อง เราจะเห็นมุมภาพที่สวยแปลกแล้วก็มุมภาพที่สนุกกว่าเดิม
ใครที่พลาดชมบรรยากาศงานในวันนี้ ก็ยังสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ Facebook Page CH3 Thailand
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับช่อง 3 นะคะ พวกเรานักแสดงทุกคนก็ตั้งใจทำงานกันมาก ๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนดูแล้วจะมีรอยยิ้มในทุกครั้งที่ดูจอของช่อง 3 ค่ะ
ก็ขอให้แฟนคลับทุกคนที่ตอนนี้เป็นแฟนคลับช่อง 3 อยู่ก็ขอให้เป็นแฟนคลับช่องเราเนี่ยไปอีกนานๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาในงานวันนี้ แล้วก็ทุกคนที่ดูผ่านจอด้วยนะคะ
ก็ช่องเรานะคะจะทำคอนเทนต์สาระดีๆ แล้วก็บันเทิงดีๆนะคะให้ทุกคนได้ดูกันแบบนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ยังไงก็ฝากช่อง 3 ด้วยค่ะ
ในวันครบรอบ 53 ปีนะครับผมยังไงก็อยากให้ทุกคนนะครับก็ติดตามเฝ้าดูรายการละครดีๆของเรานะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มีความสุขมากๆครับผม
ปิดฉากไปอย่างยิ่งใหญ่นะครับสำหรับงานครบรอบ 53 ปีไทยทีวีสีช่อง 3 ครับ ซึ่งทางช่อง 3 ก็ยืนยันนะครับที่จะเดินหน้าสร้างสรรค์ผลิตรายการดีๆ เนื้อหาดีๆ ละครดีๆ ออกมาให้คุณผู้ชมต่อไปครับ ให้สมกับทีมในปีนี้นะครับที่ว่า 53 ปีดีต่อใจครับธีรุต อิมโลธรรม ข่าว3มิติรายงาน